เจอกันสักที
ค่ะ
แต่จะรออีกสักครั้งหนึ่งนี่แหละจึงเป็นเรื่องที่จริงออก ก็ฟัง FC ดู FC แทบทุกวันนะเราไม่ห่างกันเพราะเราต้องต่อเนื่อง เราจะพยายามหาเลขดีๆมาให้FC ของเรา
ครับ
ค่ะ
เนาะเป็นสะพานบุญหรือว่าเป็นอะไรเขาเรียกอะไรนะเป็นแนวทางเนาะ
ค่ะใช่
ครับ
ที่ดีเพื่อจะมีเลขดีมาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วเราต้องทำให้มันดีที่สุดค่ะว่าก็ต้องกลั่นกรองเลขอะไรดีๆเข้ามา
ค่ะ
เพื่อจะมีให้ลูกศิษย์เขาซื้อน้อยและได้มาก
ครับ
ไม่ต้องไปซื้อมากๆได้เลขน้อยเอามาซื้อไม่ต้องคิด สมองอะไรพวกนี้แบบสบายๆไอ้งวดที่ผ่านที่ ลายๆมาเรื่อยๆนะอาจารย์ก็ได้ฟังเนาะก็เป็นสิ่งที่ดีแหละมันคล้ายๆว่าเลข6มันจะมานะ
ครับ
อืมค่ะ
เนาะ อาจารย์ไหนกูรูไหนกันเหมือนกันเลข6จะมา เราก็พยายามดูว่าอย่างอาจารย์นี่คิดว่าอาจารย์สงสัยว่าเลข6นี่จะมาไหมบางที FC ท่านก็อยากจะรู้อาจารย์ก็อยาก จะพูดว่ามันมีสิทธิ์มาไหมถ้ามันดังนะสมมตินะFC ทุกคนหรือว่า หรือ FC ทุกคนหรือว่า เองเนาะ เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเองนี่ก็คือว่านิว
ครับ
ค่ะ
เนาะ
ครับ
นิวพารวย ลองพิจารณาที่นิวพารวยถ้าเกิดมันเลข6มันดังนี่ เหมือนกับสมัยเลข8มันดังมันก็คงจะ ไม่มาก็ได้เพราะอะไรมีบางอย่างเราคิดว่าเขาทำได้ไหม
ครับ
บางท่านลูกศิษย์หรือว่า FC บางคนไม่รู้ว่าเขาทำได้ถ้าดังเขาไม่ให้ออกนี่ก็มีสิทธิ์
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ข้อมูลตัวนี้ไปคิดไว้ก่อนที่เราจะ เสียตังค์หรือก่อนที่เราจะ กล่าวว่าตัวนั้นจะมาตัวนี้จะมีตัวนี้จะประกบอย่างนั้นเราก็คิดไว้ก่อนที่เราจะ เขียนตัวเงินลงไปใส่ที่เราต้องการวัตถุกันละเนาะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันไม่มีในจำนวนที่ว่าถ้าดังแล้วนี่นะ มันไม่มีประวัติก็ดีสิถ้าเลขดังมาทุกทีต้องไม่ให้ออกอย่างนี้เนาะมันเป็นไปอย่างนั้นเราจะล็อกหรือไม่ล็อกอันนี้เราพิจารณาตัวเราเองแบบ
อืม
ถ้าดังมากะถ้างวดนี้ถ้าเลข6มันดังอย่างนี้นะมันก็ถึงถ้าดังมากๆอย่างที่พูดนะก็ถึงขนาดได้66ได้66 เบิ้ลมีสิทธิ์มาได้
อืม ครับ
อ๋อ
แต่ว่าถ้าไม่มาก็ไม่มาเลยเขาไม่ให้ออกถ้าออกมาเลข6ปุ๊บเขาคิดว่าเราคิดตามภาษาของเราเนาะว่าเจ้ามือจะต้องมีปัญหา
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ก็คงจะออกไม่ได้คล้ายๆอย่างนั้นแต่ถามว่าเลข6สวยไหมสวยมากเลข6งวดนี้
ครับ
แต่เป็น61ก็ดีถ้ามี0ก็คงจะเป็น061อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้
อ๋อ
ครับ
สมมตินะ
ค่ะ
แต่นี่อาจารย์การันตีว่าทำไมอาจารย์ต้องได้คล้ายเขา พันคล้ายเขาก็คืออาจารย์ได้ฝันแหละ
อ๋อครับครับ
ได้ฝันว่าเพื่อนคนหนึ่งรุ่นน้องกันแหละทำงานด้วยกันว่ามีเรื่องกันข้างล่างเลยมันกระโดดลงมาแต่ข้างบนตกลงมาข้างล่าง
ครับ
อ๋อค่ะ
จะเป็นชั้นสองชั้นสามก็ไม่รู้นะแต่ตกลงมาข้างล่างก็ตกลงมาเขากระทืบพอดีล่ะ เขากระทืบพอดีแล้วภาษาอีสานก็เรียกว่าคล้ายๆน้ำบ่อน้ำหรือว่าภาษาอีสานเรียกน้ำสางเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ลงไปปุ๊บก็โดนกระทืบพอดีตกไปก็ใส่น้ำก็กระทืบคงจะข้างล่างแหละมาดีจ้าอาจารย์ก็ต้องหล่นไปด้วยตกลงไปด้วยไอ้คำว่าตกนี่มันก็หกอยู่แล้วล่ะนะ
ครับ
เนาะ
อืมค่ะ
นี่มันเป็นเรื่องจริงไอ้สางนี่เราจะตีศูนย์ก็ได้จะเจอไปเจอตรงน้ำก็หนึ่งก็ได้อย่างนี้มันก็เป็น61
อืม
60แต่ไปเนี่ยเขากระทืบแน่นอนคือเขากระทืบแน่นอนแล้วก็วันนี้เราคิดอีกอย่างเนาะ
ค่ะ
ครับ
ให้ FC คิดอีกอย่างหรือว่า นิว พารวยจะคิดอีกอย่างก็ได้คิดว่าเอ๊ะอาจารย์ถ้าตกลงไปสมมตินะ
ค่ะ
สมมติว่าตกลงไปอย่างนี้ เมื่อกี้คิดอะไรคิดอย่างดีๆว่าตกลงไปก็เหมือนกับเลขข้างบนนี่เลขหกข้างบนนี่จะหล่นอยู่ข้างล่าง
อ๋อค่ะ
เข้าใจไหมครับ
ครับ
ค่ะ
นี่การันตีตัวนี้ไว้น่าคิดน่าฟัง
จ้ะ
ถ้ามันหล่นลงไปมันตกลงไปนี่วันนี้อาจารย์ก็ต้องตกลงไปว่าแต่อาจารย์ก็ต้องไปสู้เพราะว่านั่นโดนกระทืบเสร็จแน่นอนแล้วอาจารย์ก็ต้องลงไปเขาอยู่ข้างล่างนี่ประมาณหลายท่านหลายคนเนาะ
อืม
ประมาณเป็น10นั่นแหละแต่เราไปปุ๊บเนี่ยเราจะทำยังไงเราจะ ทำให้มันได้คือคำว่าลงไปคือว่าต้องไม่ได้ตีเลขนี้จะต้องถูกแล้วแหละ
ครับ
คือลงไปเราต้องไปตีพวกข้างล่างนะเพราะว่ายังไงไอ้คนนั้นตายผิดแน่นอนเราก็ต้องกระโดดลงไปสู้แน่นอนไปช่วยกันแน่นอนแต่ว่าเราลงไปเนี่ยเราจะคว้าคนน่ะ เราจะใช้มือเราอย่างไงเราจะใช้ ตีนเราอย่างไงที่ว่าจะต้องถีบมันเราจะเผื่อจะให้มันได้สัก 2-3 คนที่มันจะต้องอยู่เราเหลือน้อยเราจะได้ตีแบบสบายไอ้การตีคนหรือว่าเขาโดนตีหรือเราตีเขานี่เป็นเงินทั้งนั้น เป็นเลขทั้งนั้น
อืม
อืม
เป็นสิ่งที่เราจะได้ทั้งนั้นคือว่าต้องถูกตีหรือเราตีเขาก็ดี นี่คือทำนายของฝันว่าที่ผ่านมาเกี่ยวกับเลขหก
ค่ะ
นะ
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมล่ะนิว พารวยนิวก็ต้องรู้นะว่าหลักการตัวนี้ออกมาแบบนี้น่าฟังน่าคิดเนี่ยจากหกวนนี่จะหล่นมาอยู่ล่างนี่คือชัวร์อย่างนี้
ครับครับ ครับผม อ๋อ
ตามอาจารย์พูดนะ
อืม
ครับ
จ้ะ
แล้วแต่อาจารย์ก็ได้เลขมาดีๆอย่างที่ว่าไอ้58หรือ85แล้วก็ออกไอ้หวยลาวมาแล้วเนาะ
ค่ะ
มันก็เลยทำให้สะท้อนหัวใจชอเอ๊ะมันจะมาหวยใหญ่ให้เราไหมก็เลยต้องดึงเกมว่าวันนี้เลขถามอาจารย์มีไหมมีเลขสวยๆอยู่ในใจ
ครับ ครับ
นะและแต่ว่าเรื่องที่นี่เลขฝันก็คือตามเลขฝันเลขคะเนก็คือคะเนเลขคะเนไว้ก็คือจะเป็นเลขหนึ่งนี่ยังคะเนอยู่ในใจ คือหนึ่งนี่ก็ยังมาต่อเนื่องกับตัวนี้อยู่นี่แหละต่อเนื่องกับหกก็กลายจะเป็น61ได้
ครับ
บัดนี้การที่นาทีสุดท้ายอยากจะแม่นก็คือชะรอโยนเต๋า
ค่ะ
ชะรอ
อ๋อ
อ๋อ
โยนเต๋าบัดนี้โยนเต๋ามามันตรงกับโกลูไหนมันตรงกันที่เลขเราสวยๆนั่นแหละเลขนั้นเป็นตัวทิพย์ตัวเด่น ที่ว่าจะต้องออก ที่ว่าเคยออกและเคยสู้กับกูรูและชนะกูรูที่อาจารย์พูดว่าชนะกูรูใหญ่ๆมา3กูรูหมดไม่มีกูรูจะสู้แล้วเหลือแต่ว่ากูรูพวกเราจะสู้กันเองผมก็กะว่าจะเอาเลขตัวเดียวตัวเด่นมาใส่กันกับอันนี้เนาะ
อืม ครับ
ซอง 5ของคุณนี่เนาะ
ค่ะ
ครับ
ดูที่เป็นงานหนักแล้วนะงานใหญ่นะถ้าเข้าถือว่าเข้าเลยนะที่
อืม ครับ
ค่ะ
คุณพูดคุณเชียร์อยู่นี่ก็ถือว่าโชคดีของเราไป
ครับ
วันนี้อาจารย์ก็ได้มาแบบนี้ก็เลยอยากให้ลูกศิษย์ว่าชะลอสักหน่อยที่ว่าเริ่มเอ่ยไปแล้วที่เอ่ยมาแล้วว่าตัวเด่นตัวดอนนั่นใครที่ว่าตัวที่จะมามันกลับไปเจอสาวลาวแล้วออกที่สาวลาวแล้วเนาะ
อืมไปลาว
อืม
วันนี้ก็ทำให้ใจอ่อนที่เราคิดว่าจะเก็บไว้ทะลอไอ้หัวใหญ่เนาะ
แล้ว
ครับ
นี่มันจะเป็นรูปแบบนี้ว่าของอาจารย์ถ้าได้คิดเตรียมไว้ถ้าได้ตั้งไว้อย่างนี้
ค่ะ
ถ้ามันไม่ออกหวยลาวก่อนมันก็จะเป็นหวยใหญ่ให้เรา มันจะเป็นรูปแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นเลขคันหนึ่งเอาว่ามาจะถามอะไรอีกไหมครับ
ค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งก็ยังเป็นตัวเดิมเหรอคะ
มันเขาก็เป็นแค่วางทางไว้เลขวิ่งจะเป็นตัวที่ท้ายที่สุดก็คือวันที่1นี่ที่จะต้องไปโยนเต๋ามามันจะตรงกับกูรูไหนแล้วมันจะตรงกับเลขกับคดีเรา
อ๋อ
ค่ะ
ไว้ไหม นี่ ยังไม่ได้บอกว่าเลขวิ่งนะเพียงแต่ว่าวางทางไว้แต่มันก็ออกไปแล้วไอ้ที่58ของสาวลาวเนาะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อครับครับ
เธอก็ดู
ไปลาวแล้วเนาะ
นี่มันจะเป็นวันนี้เลขวิ่งนี่เธอจะเอากับวันที่1นะ ให้เป็นวันที่1เพราะเลขจะผันอย่างนี้มันก็คงจะไม่หนี1กับ6หรอกผมกลัวมันจะเป็น1กับ6 เพราะว่าเลขฝันมันมาถ้าไปโยนมันได้1หรือว่าได้6หรือได้เลขอื่นมันก็จะเป็นตัวที่ถ้าโยน2ที่ได้ตรงมันตรงกันตัวนั้นจะเป็นตัววิ่ง
ครับ ครับ
คือว่าผมต้องไปโยนเต๋าเนาะเราพูดภาษาบอก FC นะเราเวลานาทีที่โยนเต๋าที่ชนะเขาได้
ค่ะ
กูรูใหญ่ๆที่ผ่านมาคือโยนเต๋า
ครับ
ลูกเลขโยนเต๋าคือตรงว่าที่แล้วก็โยนได้2เนี่ย2มันมา2มัน2มัน2มันมา2ที่
ครับ
เข้าใจไหมมันเป็น25กับ28เข้าใจไหม 2ตัวนี้เลยกลายเป็นทีเด็ดเลขก็เลยออกไอ้26เนาะ
อืม ครับ
ค่ะ
เข้าใจ8ก็ยังอยู่วันนี้ทำไมอาจารย์ถึงเอาเลข5ตัวนั้น มาเป็นตัวที่ชะลออยู่กับเลข8คิดว่าเลข8มันจะต้องอยู่และคิดว่าเลข5ตัวนี้เป็นตัวดันอยู่สมัยก่อนมันจะเหมือนกันกับเลข6มันจะเหมือนกันกับเลข3 3 2ครั้งที่ผ่านมาระหว่างนู้นระหว่างไอ้63แล้วก็มา30เนาะไอ้เรามา03เนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมาตำแหน่งของมันก็คือเลข6มันก็ยังอยู่ไอ้ที่ไอ้ตำแหน่งของมันก็คือเลข6มันก็ออก2แล้วเราก็โยนได้2แล้วไปใส่เลข6ข้างบนมันก็เลยกลายเป็น26วันนี้ไอ้5ตัวนั้นมันยังไม่มาที่5คู่กันกับ2ยังไม่มาแต่2 มันแยกออกไปแล้วกับคู่กันกับ26มันก็เหลือเลข5อาจารย์ก็เลย
ค่ะ
เอาเลข5นี่ไว้ชะลอมันกับเลข6งวดที่แล้ว
อืม
แล้วก็จะไปโยนตัวอีกทีมาใส่มันจะโยนได้อะไรมาใส่ แต่งวดนี้ถามว่า6ไอ้5สวยไหมกลางๆคู่กันกับ8กลางๆมาก็ได้ไม่มาก็ได้
ค่ะ อืม
ยังไม่มั่นใจเท่าที่ควร บัดนี้ถ้าไปโยนมามั่นใจปุ๊บ
ค่ะ
นะไม่ตรงกับเลข ไม่ตรงกับเลขคุณรูของเองนะ FC ของเองเนี่ยที่ว่าเลข50,000นี่เนาะเพื่อน50,000เนี่ยถ้าไม่ตรงกันก็ประกบกันก็ได้ตังกันละ
ครับ
ถ้าของอาจารย์มาถ้าของไอ้ทองไอ้เขาเรียกว่าไอ้เพื่อน50,000มานี่
อืม
ค่ะ
มันง่ายเลขนิดเดียวเลขนิดเดียวแล้วกูรู้อื่นก็รู้แล้วเขาไม่หนีเกินเลข6ดอก กูรู้ไหนก็ช่างไม่เกินไปเลข6วันนี้เป็นเลข6เป็นกลายเป็นเลขดัง
อืม
ครับ
เป็นเลขดังเป็นเลขดังมันจะกลายเป็นเลขเขาไม่ให้ออกแล้วถามว่าเขาก็จ่ายครึ่งหนึ่งมันชัวร์ ไอ้เลข6นี่ยังไงคู่กับ6นี่เพื่อๆก็ต้องจ่ายครึ่งหนึ่งบัดนี้มันปัดมาตรงกูรูของเอง
ค่ะ
มาตรงกับกูรูที่อะไรที่ไอ้ทอง50,000น้องเพื่อน 50,000 นะ
ค่ะเลขเพื่อน50,000ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นจริงกันเหนื่อยใจแล้วก็ลูกศิษย์ได้ไปกันมันก็จะซื้อไม่ได้เอามีอะไรพูดมาอีกครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์จะไปโยนลูกเต๋าวันไหนคะ
วันที่1ตอนเช้าเพราะว่าทำไมอาจารย์ต้องไปโยนวันนั้นโยนวันไหนก็เหมือนกันแต่อาจารย์คเนว่าวันนั้นเป็นวันที่ดีเพราะว่าต้องบอกเจ้าที่เจ้าทานหรือเจ้าแม่บอกว่าต้องดึงนะ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันที่หวยออกแล้วหวยจะต้องออกประมาณ 3:30 กว่า 3:30 กว่าแล้วไปจิบไปจับไว้ให้ เพราะว่าท่านจะได้รู้เวลานาทีหวยมันจะออกท่านถึงจะเอาเต๋าของเราจะเป็นเลข4เลข5เลข6เลข7เลข8 เลข9อย่างเงี้ยตัวไหนตัวหนึ่งแต่อาจารย์จะต้องโยนอาจารย์วันนี้อาจารย์กะว่าจะโยน3ไอ้สองตัวนะสัก2ที่หรือ3ที่แต่จะโยนอีกที่หนึ่งคือมั่นใจจะโยนเป็นเลข3ตัวด้วยอย่างนี้แหละ2ตัวล่างอย่างนี้จะขอท่านอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
นี่คือความมั่นใจที่จะต้องให้ลูกศิษย์ให้ FC หรือว่าจะเอาไปสู้กับที่ว่าตั้งใจว่าจะสู้กับไอ้ที่ว่าเนาะนิว พารวยเนาะอย่างพวกเธอนี่ใช่ไหมจะต้องหาเลขดีเลขเด่นไปให้เพื่อจะเอาเลขนี้สู้กันกับกูรูไหนก็ได้หนึ่งยังไงอาจารย์ก็ต้องขอสู้กันกับถ้ามันไม่ตรงก็ขอสู้กับเลขไอ้ที่ไอ้เพื่อน50,000เนาะ
ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นเลขที่สวยงามเป็นเลขที่จะทำเงินให้ลูกศิษย์เขา
ค่ะ อาจารย์คะ
มีอะไรไหมครับ
อาจารย์
มา
โยนแต่เช้าได้ไหมคะจะได้โทรไปสัมภาษณ์ตามให้ FC ด้วยค่ะ
ได้ครับก็อย่างนั้นแหละพยายามจะโดนให้มันดึกให้มันมืดมืดก่อนสว่างแล้วนะเพราะว่าเราจะต้องการแสงสีนิดหนึ่งเพราะว่าท่านให้แบบแสงสี
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
มันคล้ายๆบางทีอาจารย์ก็อยากจะโดนดึกนะมันตกเป็นวันของมันนะ
อืมค่ะ
คือวันตกเป็นวันออกนั่นแต่อยากจะทำหน้าที่ตรงตกเป็นวันออกท่านจะได้รู้ว่าเวลาเราบอกเวลาท่าน ที่ทำไมต้องอันนั้นเคยโยนมาแล้วสมัยก่อนที่เคยโยนมางวดก่อนคิดว่ามันไม่ออกแต่มันก็ออกจริงอาจารย์เคยไปโยนวัดโบสถ์น้อย นะไปโยนได้มา95แต่ประมาณเป็นเกือบเป็นอาทิตย์นี่แหละ
ค่ะ
เกือบอาทิตย์นี่แหละอาจารย์ก็เลยหลงหลงลืมลืมไปอย่างนั้นคือมามั่นใจตอนหลังก็คือไปธุระตรงนั้นก็เลยโยนวัดโพธิ์น้อยได้95มันก็ออก95 ไอ้ตัวนั้น
อืม ค่ะ
อืม
พอดีไปเจอกับไอ้นั่นกับภรรยาของไอ้นั่นนะอาหม่ำจุกมุกเนาะเขาก็ไปไหว้พอดี นั่นแหละมันออกมาอาจารย์ก็คิดว่ามันไม่ออกแต่มันก็ออกอยู่แต่สิ่งที่อาจารย์มั่นใจก็คือวันที่จะต้องออกวันช้าวันที่มันจะออกเนี่ยมันเคยให้บอกเจ้าแม่ท่านแล้วบอกตรงนั้นตรงนี้ว่าพรุ่งนี้ต้องเหยียบให้ได้ต้องเอาให้อยู่ต้องเอาตัวนี้ไว้เพื่อจะให้นี่ เป็น
ค่ะ
ทานทางบุญบอกอย่างนี้ให้เขามีโชคมีลาภอย่างเงี้ย
ครับ
บอกกับคนที่ว่าเขาล่วงลับไปแล้วคนที่เรามองไม่เห็นเรากล่าวไว้นะพอ แล้วงวดที่แล้วนี่อาจารย์ก็เอาอันนั้นไปเลยผ้าไอ้ที่ชุดไทยไปให้แล้ว
ครับ
อ๋อค่ะ
พอมันจาง <laughs> มันจางจางงวดก่อนชุดก่อนยังจางจางงวดนี้ก็จางอีกก็ไอ้8กับ2กันแบ่งกันอยู่ล่างอยู่บน2อยู่บน8อยู่ล่างงวดก่อนของจางๆไอ้ที่เอี่ยว3นั่นออก 03นั่นก็เลยต้องติด
ครับ
พูดไว้ก็ต้องเอาไปให้ไปชุดไทยสวยๆไม่กี่ร้อยบาทแต่เราคิดว่าท่านให้เราก็ทำตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือทำตามวันนี้ก็วันงวดนี้ก็คือว่ายังคือเธอว่าแม่นไหมท่านให้โยนแล้วท่านให้ไอ้2กับ8นะ มาทั้ง2ตัว2อยู่บน8อยู่ล่างอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
ก็ต้องวิธีนิดหน่อยอย่างนี้แหละงวดนี้ จะยังไงก็รู้มันออกมาแบบไหนแล้วเราจะมาแล้วก็จะเป็นไลน์ให้เธอเป็นคนที่รู้จักคนแรก
ครับ
เพราะว่าเราต้องทำตามช่องแล้วอาจจะได้คุยกันอย่างนี้ออกมาแบบนี้แล้วนะแต่เธอต้องถามว่าอาจารย์มั่นใจตัวไหนก็จะบอก
ค่ะ ค่ะ
จะเตรียมว่ามั่นใจเพราะทำไมมั่นใจตัวไหนอาจารย์ก็มั่นใจที่เราไปโยน2-3ที่มันตรงกัน
ครับ
แต่เวลานาทีนี้เรายังไม่ได้โยน
ครับ
ค่ะ
คือโยนนะเราจะไปโยนเจ้าแม่นั่นบางทีอาจจะเป็นเจ้าแม่แต่รู้ไอ้ไข่อย่างนี้สมมตินะ
อืม
หรือเจ้าแม่ตรงนั้นแหละที่เจ้าแม่ที่เราจะมาโยน
ครับตัวนี้ก็เป็นแนวทางของอาจารย์นะครับผม ได้มาแล้วจับคู่นะครับผมเป็นแนวทางความฝันนะครับผม601นะครับผมใน FC อย่าลืมตัดเล่นนะครับผม นะครับแล้ววันเลขออกเราจะมาตามเลขลูกเต๋ากันอีกทีนะครับผม ก็เลขของเพื่อนนี่ก็แม่นนะครับผมถูกทั้งสำนักเนาะลูกศิษย์ก็ถูกทุกงวดนะครับผมรวยยกสำนักนะครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของเพื่อนนะครับผมจับคู่ให้แล้วนะครับผมแนวทางความฝันเนาะ601นะครับผม
ค่ะบ่แม่นจับคู่เด้อพี่น้องจับคู่นี่สิวันที่หนึ่งอันนี้เป็นเลขความฝันเพิ่น
อ๋อนี่เป็นเลขความฝันเพื่อนเนาะ601นะครับผม
ค่ะ
ก็ขอบคุณ FC นะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะครับผมขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ